สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการมิติโลกหรือ World Vision นะคะที่สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิแล้วก็ คลื่น FM 92.25 ค่ะเราเนี่ยพบกันเป็นประจำนะคะทุกวันจันทร์ก็อย่างน้อยๆเนี่ยสัปดาห์ละ1ครั้งก็มีการคุยกันว่าโลกวันนี้เนี่ยนะคะมันลัดนิ้วมือเดียวแล้วเราเนี่ยต้องเรียนรู้เพื่อนบ้านของเรานะคะหลายคนก็คงจะคุ้น ว่าเขาจะเปิด Asean กันเป็นประชาคม Asean นะคะแล้วคนก็จะพูดกันแต่ AEC AEC ที่จริงเนี่ย คำว่า Asean เนี่ยมันมี3ขา วันนี้ดิฉันไม่เอาสักขาหนึ่งแต่จะเอาเรื่องที่มันเป็นรูปธรรม ของ Asean เนี่ยมาคุยกันนะคะ คือเรื่องมะม่วงและแน่นอนแขกรับเชิญวันนี้ของเรานะคะดร.ชฎิล นิ่มนวลอาจารย์ชฎิลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ หนีไม่พ้นเพราะเราเนี่ยมักจะคุยกันถึงเรื่องผักผลไม้เพราะมันเป็นชีวิตประจำวัน
ครับ ครับ
นะคะคนไทยเนี่ยวันไหนไม่ได้กินผักคนไทยกินปลาเป็นหลักกินผักเป็นพื้น
ครับ
และต้องตามด้วยผลไม้
ครับ
นะคะแล้วผลไม้ที่ไม่มีใครในโลกนี้ไม่รู้จักคือ
มะม่วงครับ
มะม่วงนะคะเขาเรียกว่ามันเป็น common
ครับ
fruit เลยนะคะ
มะม่วงนี่เป็น ผลไม้ตั้งแต่สมัยพุทธกาล แล้วก็พระพุทธเจ้าเองก็ทานน้ำปานะที่ทำมาจาก ผลมะม่วง
ผลมะม่วง
ครับ
นะคะอันนี้แหละค่ะทีนี้ เราก็เลย หยิบเรื่องของมะม่วงเพราะมะม่วงเนี่ยนอกจากเป็น ผลไม้เขตร้อน
จะ
นะคะเรียกได้ว่าเป็นพระเอก
เป็นพระเอกเป็น
ของประเทศที่อยู่ในเขตร้อนก็หรือว่าประเทศในเขตเอเชีย
ครับ ครับ
แต่ว่าในต่างประเทศก็มีถูกไหมคะ
มีทุกประเทศนะครับ
มีทุกประเทศ
มีทุกประเทศ
ใช่ไหมคะอย่างพันธุ์ฟลอริดาของอเมริกา
ครับ ครับ ครับ
ก็มีหรือแม้กระทั่งที่เราไปแอฟริกากัน
ครับก็มีพันธุ์ครับ
ก็มีมะม่วงเยอะไปหมดเลยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อย่าไป อึบอัพเอาว่ามะม่วงมีแต่เฉพาะประเทศไทย
ครับ
หรือมะม่วงมีแต่เฉพาะเอเชียแต่ว่าที่มันเป็นพระเอกเป็นจุดแข็งเป็นแหล่งผลิตผักผลไม้เขตร้อน
ครับ
ที่ฝรั่งแข่งกับเราไม่ค่อยได้
ครับ
ก็คือ
ครับของเรามันเป็นสุวรรณภูมิคือแผ่นดินทอง
นะสถานีเราก็ชื่อสุวรรณภูมินะคะเราก็เลยหยิบเรื่องนี้ออกมาว่าขอหยิบอย่างเป็นรูปธรรมหน่อยที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะคะดิฉันก็ได้รับความกรุณาจากหลายๆท่านแล้วก็ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ล่าสุดเราเพิ่งกลับจาก กัมพูชา
ครับจังหวัดไพลินจังหวัดไพลินแล้วก็พัตตะบอง
เมื่อคืนเองจังหวัดไพลินนะคะ พระตะบองนะคะเราเนี่ยไปกัน
ครับ
ทั่วเลย
ครับ
นะคะได้รับเชิญจาก ทางฝั่งกัมพูชา
ครับ
ให้ไปช่วยดูซิว่า เรื่องการเกษตรใช่ไหมคะจะพัฒนาอะไรกันได้แต่จริงๆไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเรานะคะ
ครับ
ทีมเราเนี่ยทำมูลนิธิ เข้าไปพัฒนาด้านการเกษตรกับ
ครับ กัมพูชา
กัมพูชามานานแล้วคนกัมพูชาหรือข้าราชการของกระทรวงเกษตรกัมพูชาเอง
ครับ เขาตื่นตัวนะฮะอาจารย์ครับ
ใช่นะคะเขามาเรียน
เขามาเรียนรู้จากประเทศไทยครับ
ในมหาลัยเกษตรมาเรียนรู้ที่ศูนย์มาบเอื้องมาเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็ไอ้ตรงนี้แหละความกระตือรือร้นของเขาที่มันดูเหมือนจะมีมากกว่าเรา
ครับ ครับ
เนี่ยจะทำให้เรา จะ ช้าๆไปหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะถาม
แต่บางที เนื่องจากเขาก็ตือรือร้นมากเนี่ยก็จะมีคนไทยบางส่วนอีกเข้าไปแล้วก็ รู้จริงมั่งรู้ไม่จริงมั่งก็ไปเสนอ
เขาบอกฟ้องมาใช่ไหม
<laughs> เขาฟ้องมา
ว่าไปหลอกเขา
ไปหลอกเขา
อย่างเช่นไปให้ไปปลูกอะไรนะ
มะละกอ
มะละกออย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม
บอกให้ทดลอง 130ไร่
ให้ทดลอง 130ไร่อีฉันเป็นลมเลย พวกเราเนี่ย 4-5 คนไปเดินนี่ผู้เชี่ยวชาญที่มีชีวิตอยู่กับไร่นามีชีวิตอยู่กับการทำการเกษตรกันทั้งนั้นไปเดินเนี่ยทุกคนใจไม่ค่อยดีนะ
ครับ ใจไม่ค่อยดี
เรารู้สึกว่า
เอ๊ะเราผิดหรือเปล่าไปด้วยเนี่ย
คนไทยเนี่ยคนไทยจะคบยากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ชายแดนเราติดกันนิดเดียวเองใช่ไหม แต่ว่าทำไมการถ่ายทอดเทคโนโลยีก็ดีการถ่ายทอดวิชาทางด้านการเกษตรก็ดีเอ๊ะทำไม มันผิดรูปผิดร่างไป
ดิฉันว่ามันไม่ผิดหรอกมันเพียงแต่ว่า เราไม่จริงใจ
ครับ
เราไม่จริงใจแล้วก็ไม่เข้มข้น
ครับ
คือไม่ใส่ใจกับมันไม่รับผิดชอบกับมันคิดดูสิให้ทดลองปลูกแขกดำนะ
ไม่รับผิดชอบด้วย ครับ
ปรากฏว่าสายันบอกว่านี่ไม่ใช่แขกดำพี่มันแขกนวลใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แขกดำ <laughs> แขกนวล แค่สายพันธุ์
ไปดู แค่สายพันธุ์ก็ผิดแล้วแล้วก็ไปคิดราคาอะไรต่ออะไรสารพัดเลยไอ้อย่างนี้เขาเรียกหลอกไหมคะคุณผู้ชม
ก็บอกไม่ตรงละ ครับ อืม
ใช่ไหมแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเรารู้สึกเลยว่า
ก็ เขาบอกเขาหมดไป300,000กว่าเหรียญ US นะ
300,000 กว่าเหรียญ US นะคะไอ้100
อืม
กว่าไร่เนี่ยของ
ครับ มะละกอ
มะละกอแล้วเราก็ถามว่าผลผลิตเพิ่งปีกว่าๆนะ
ครับ
ผลผลิตเนี่ยเอาไปไหนเขาบอกว่าผลผลิตก็ วัวควายกิน เจ็บลึกเลยเราขนาดเราอ่ะเราเป็นคนไทยที่เราเขาเชิญเราไปนะเรายังรู้สึกเลยว่าเราเจ็บแล้วเขาเจ้าของเงินน่ะ
ครับ ใช่
นะฮะแล้วข้อสำคัญยังยกตัวอย่างเช่น มะละกออะไรอ่ะใช้สปริงเกอร์
ครับ
นะเพราะมะละกอแล้วต้นสูงด้วยนะ
ระบบการให้น้ำใช้สปริงเกอร์
ระบบการให้น้ำมันก็ผิดแล้วมะละกอส่วนใหญ่ถ้าสมมุติว่าคุณจะใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เขาก็ใช้
ครับ ครับ
dripping
ครับ
ใช้น้ำหยดที่โคนมันใช่ไหมคะนี่กลายเป็นสปริงเกอร์ก็โอ้โหยากขึ้นงอกงามมากเลยแต่มะละกอต้นชะลูดเลยลูกเลิกก็ไม่ค่อยมีกลับมามะม่วงของเราก่อน
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ข้างหน้าเนี่ยนะคะวันนี้อุตส่าห์เอามาเนี่ย
ครับจากเขมร
มะม่วงเป็นผลไม้ที่ทุกประเทศมี
มีมา
และข้างหน้านี่เป็นมะม่วงเขมร
ครับ
มะม่วงอะไร
เออชาวเขมรเขาเรียกว่ามะม่วงแก้วละเมียด
แก้วละเมียดแก้วละเมียด
ละเม็ดละเมด เออ แต่ในคำว่าละเม็ดเนี่ยมันแปลเป็นภาษาไทยก็คือขมิ้น
แก้วขมิ้น
เราก็เลยมาเรียกกันว่าแก้วขมิ้น
เพราะมันสีเหลือง
เพราะมันสีเหลืองเพราะว่า
สีมันเหลืองทองเหมือนขมิ้นเลย
หรือบางคนก็เรียกแก้วเขมรใช่ไหมแก้วละเมียด
แก้วเขมรนะคะ
แปลงกันไป
หลายท่านที่ไม่คุ้นนะคะข้างหน้าเนี่ย
อืม ครับ
ดิฉันไปคว้ามาจากร้านที่เขาทำมะม่วงปั่นอะทำน้ำแข็งปั่นอะนะคะแล้วก็เขาซื้อขายกัน50
ครับ ครับ
บาท
50 บาท
ค่ะแต่ที่นู่น
ครับ 5 บาท
5 บาท
สูงสุดไม่เกิน8 บาท
ไม่เกิน8บาทนะคะแล้วโห
ไม่เกิน8 บาท
ล่าสุดเฉพาะเข้ามาทางฝั่งจันทบุรีประกาศเนี่ย
โอ้เป็นแสนแสนกิโลนะ
แสนกว่ากิโลปีหนึ่งเป็นล้านล้านกิโลนะคะ
ปีเป็นล้านกิโล กิโล ไม่เบานะฮะอันนี้
เนี่ยนี่คือผลประโยชน์ประเทศไทยนะ
ครับ
เราเนี่ยต้องมาตั้งหลักกันให้ดีนี่หยิบมะม่วงอย่างเดียวทีนี้ไหนๆก็พูดเรื่องมะม่วงแล้ว
ครับ
พม่าก็ดังนะมะม่วง
ครับ อืม
พม่า
เซ็งตะลอง
แซงตะลองนะคะดร.ชนินนี่เขาเก่งมากเรื่องมะม่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยไปทำให้พม่าสามารถส่งออก
ครับ ครับ ครับก็เดิมทีก็เหมือนประเทศไทยเมื่อ30
เขาก็
ปีที่แล้วหลายกลุ่มหลายเกษตรกรที่ไม่สามารถส่งออกได้ก็ผลิตแล้วก็ขายกันเขาเรียกเป็นมะม่วงยำเขมรเองนี่ก็เช่นเดียวกันใช่ไหมเริ่มแรกเนี่ยก็จะขายเป็นมะม่วงยำแต่นี้เราก็เข้าไปพัฒนาเขาว่าจะทำอย่างไรเนี่ยทำให้มะม่วงที่เขามีอยู่เนี่ยพัฒนาให้มันมีคุณภาพสำหรับการขายสดแล้วก็ขายในตลาดของ
ค่ะ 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 อืม
สากลให้ได้ใช่ไหมโดยเริ่มที่จากรอบๆบ้าน
ค่ะ
เราเนี่ยถ้าเขมรก็ส่งมาไทยแล้วก็ส่งไปที่อื่นหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเนี่ยมันจะมาแย่งอาชีพของคนไทยหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ก็บอกเลยครับว่าเราไม่ใช่กลับไปพัฒนาให้ลงไปเท่ากับเขา
ไม่มีใครแย่งใครใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่ามันคนละสายพันธุ์มันคนละแบบ
ตกลง ตกลงเราจะไม่เดินไปข้างหน้าเหรอ
ใช่
ถูกไหมคะเพราะเราเนี่ยเดินมาก่อนเขา
<laughs> ครับ
เราเนี่ยก้าวมาก่อนเขา
ครับ
เราไปมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
ครับซึ่งเขายังทำไม่ได้
เขายังทำไม่ได้เขายังเป็นมะม่วงแก้วอยู่เลย
นะครับ หลายที่ทำนะพยายามทำที่ออสเตรเลียเนี่ยผมไปดูที่ออสเตรเลียเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ทำแบบเราเลยแล้วก็ห่อแบบเราเลยนะฮะแต่เขายังสู้ไม่ได้ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ผมไปดูที่ญี่ปุ่นเลยเนี่ยขายแพงมากแต่เวลาผลิตออกมาแล้วเนี่ยยังไรก็สู้ของไทยไม่ได้
ค่ะ ของไทยยังไม่ได้
เพราะรสชาติต่างๆเนื้อแล้วก็ความหอมหวานเนี่ยสู้ของไทยไม่ได้
ค่ะทีนี้อีกไอ้แก้วระเมียดเนี่ยที่เราเห็นหน้าตากันอยู่เนี่ยนะคะดิฉันถ่ายมาจากท
ครับ สวนเลย
ี่สวนของ
ครับ
โต้ย
ต่อย
นะสวนของโต้ยซึ่งเป็นข้าราชการนะคะ
ครับ ครับ
ข้าราชการเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลัง แล้วก็งานอดิเรกก็คือ
การปลูกมะม่วง
ปลูกมะม่วงเราก็ล้อเขาเนี่ยค่ะเห็นไหมคะสีมันเหลืองทองมากเลย
สีมันเหลืองเป็นขมิ้นเลย
ดิฉันเหมือนขมิ้นเลย
นี่ยังดิบอยู่นะ
ยังดิบอันนี้ยังดิบนะคะเนี่ยดิฉันใช้ฝีมืออันห่วยแตกหน่อยๆนะคะปอกเองทำเองไอ้ที่ทำอย่างนี้ก็คือสไตล์การกินของ
ครับญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี
ญี่ปุ่นเกาหลีก็จะกินแบบที่มันเป็นอย่างนี้นะคะส่วนบ้านเราก็จะปอกแนวยาวปอกแนวยาวอันนั้นก็คือฝานมา
ครับ ครับ ครับ
มะม่วงแบบนี้เนี่ย มีสิทธิ์ที่จะทำเรื่องถึงส่งออกไหมคะ
อ๋อมีอยู่แล้วครับคือประเด็นสำคัญของมะม่วงเนี่ยจริงๆแล้วคุณภาพของมะม่วงเนี่ยมันจะแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาของมันก็คือถ้าเกิดอย่างแก้วละเมียดเนี่ยเป็นมะม่วงที่เขาเรียกเป็นพันธุ์เบาเพราะฉะนั้นเวลาปลูกมาเนี่ยปีที่1ถึงปีที่3เนี่ยลูกอาจจะน้อยแต่หลังจากปีที่3ไปเนี่ยต้นหนึ่งบางทีเนี่ยเป็นตันๆเลย
ค่ะ เป็นตันเลยเป็นพันกิโลนะคะ
มันเยอะมากเลย
มันดกมากเลยนะคะงั้นขับรถตะเวนดูนี่ไปเกือบทุกอาทิตย์เลยนะไปดูเนี่ยนะคะทีนี้
มันดกมาก ครับ
มาดูมะม่วงไทยเรามั่งเดี๋ยวนี้อะไรหันซ้ายก็น้ำดอกไม้หันขวาก็น้ำดอกไม้
ครับ ครับ
มะม่วงทองดำของอีฉันมะม่วงอกล่องของอีฉันหายหมดเลย
หายไปหมดแล้วนะพิมเสน
ตอนนี้มะม่วงไทยที่คนรู้จักเนี่ยมันมีมะม่วงอะไรมั่ง
ก็มีแต่ก่อนนี้นะสมัยเมื่อ30ปีที่แล้วมะม่วงที่มีคนรู้จักมากนะก็คือหนังกลางวันหรือมะม่วงงาช้างที่เรา
มะม่วง คือ หนังกลางวาน มะม่วงทองดำ
มะม่วงทองดำกะละแมพิมเสนไอ้ฮวบ
กะละแมพิมเสนไอหัวอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวนี้บอกไปเด็กไทยบอกว่าอุ้ยตาย
ใช่ไหม ไม่เคยรู้จัก
ยาย
อะไรอ่ะ
เอามะม่วงอะไรมาเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ก็รู้จักแค่น้ำดอกไม้
ครับ ครับ
อกล่องยังพอไม่ค่อยนะยังไม่ค่อยเห็น
ครับแต่ก่อนนี้อกล่องเนี่ยมาลำดับสองจากมะม่วงหนังกลางวัน
ค่ะ
น้ำดอกไม้นี่ไม่ติดอันดับเลยไม่ติดอันดับเลย
แล้ว มะม่วงแรด
มะม่วงแรด
มะม่วงแรดก็จะกินดิบ
ครับฟ้าลั่นแลบนี่ก็เป็น
เห็นไหมคะ ฟ้าลั่นแล้วโชคอนันต์
โชคอนันต์โชคอนันต์เนี่ยชื่อก็สมว่าโชคอนันต์จริงๆเป็นไม้เป็นมะม่วงพันธุ์เบาเหมือนกันโชคอนันต์เนี่ยถ้าเกิดต้นเขาสัก3
ค่ะ ค่ะ
4 5ปีเนี่ยก็จะเหมือนกับ แก้วละเมียดเหมือนกัน
แก้วละเมียดเหมือนกัน
คือเป็นพวงระยะเต็มไปหมด
ดกไหม ดก
เยอะแยะไปหมดนี่เองเป็นสาเหตุที่ทำให้มะม่วง ตระกูลเหล่านี้เนื่องจากเขาออกง่าย
ค่ะ
และปีหนึ่งออกได้หลายรอบ
ค่ะ
มันก็เลยราคามันเยอะเพราะฉะนั้นปริมาณมันเยอะการเก็บเกี่ยวมันก็ใช้ง่ายๆเพราะฉะนั้นราคาก็เลยถูก
ก็เลยกลายเป็นมะม่วงที่ส่งออกแปรรูปได้เช่นไปทำ
นี่ก็เป็นต้นเหตุ ครับ
frozen
ทำ frozen ได้
แล้วไอ้ frozen อย่างเงี้ยอย่างมะม่วงโชคอนันต์อย่างเงี้ยนะคะเราก็พยายามไปเปรียบเทียบดูกับมะม่วงไอ้
ครับ น้ำดอกไม้แก้วละเมียด
เนี่ยเขียวแก้วละเมียดเนี่ยนะคะออกมาว่ามันใกล้เคียงกันแล้วมันก็ออกดกมากแล้วก้านมันยาวอ่ะ
ครับ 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 ฮะ
ก้านมันยาว
ผิวหนา
ผิวหนาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็เวลาขนส่งมันก็ดีใช่ไหมคะออกมาทีนี้ตอนนี้เนี่ย
ทนต่อการขนส่ง ใช่ ครับ
มันมีน่าสนใจอย่างก็คือว่ามันมีมะม่วงไต้หวันพันธุ์แปลกๆเข้ามา
ครับ ก็
ใช่ไหมไต้หวันนี่ก็ถือว่าเขาก้าวหน้ามากนะเรื่องการพัฒนา
ไต้หวันก็มีหลาย เขาผสมพันธุ์ดีเขาผสมสายพันธุ์ได้ดีมาก
สายพันธุ์ ค่ะ
เป็นมะม่วงอย่างเช่นเออร์วิน
น้ำดอกไม้สีม่วง
เออร์วิน
เออร์วินนี่มันเป็นยังไงนะมะม่วงเออร์วิน
มันก็เป็นสีม่วงเลยแล้วทางนู้นก็อาจจะเรียกเป็นอูหวนใช่ไหมแต่มันก็คือ
อ่า ค่ะ อูหวน
มาจากสายพันธุ์เออร์วินนี่แหละแค่สีมันออกจากสีม่วงๆทั้งลูกเลย
ก็คือเออร์วิน ค่ะ ถ้าหาภาพได้นะคะคือมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงตอนนี้กำลังฮิตมากเลยหลายคนก็นะคะ
ทั้งลูก ครับ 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 ก็เอาสายพันธุ์นี้มาจากไต้หวันบ้างมาจากจีนตอนทางยูนานแถวนี้ก็จะมีเยอะ
ค่ะนะคะก็หน้าตามัน
R2E2 ก็จะเอามาเยอะ
นี่ค่ะข้างหน้านี้นะคะข้างหน้านี้คือ R2E2 ลูกนี้
ครับลูกกลาง
ลูกกลาง
ครับ
นะคะขออนุญาตหยิบหน่อย เนี่ยที่เห็นในภาพนั่นคือ เออร์วิน
เออร์วินหรืออูหวน
หรืออูหวนนะคะแล้วก็ที่เห็นบนมือดิฉันนี่นะคะ
เป็นมะม่วง R2E2
เป็น มะม่วง R2E2
ครับ
ถ้าลูกใหญ่เต็มที่เนี่ยได้เป็น
กิโลกว่ากิโล
กิโลกว่า
1.5 กิโลเคยใหญ่สุดถึง 1.5
ใหญ่สุดใช่ไหมคะ
ถึง 1.7 กิโล
มันมีมะม่วงพันธุ์หนึ่งที่ออสเตรเลียที่มัน2 โล 3 โลลูกใหญ่ๆงั้นมันก็คงมันจะอร่อยไหมเนี่ยแต่ไอเนี่ยลองแล้ว
แต่เขาใหญ่กว่าเรานะครับ
ใหญ่กว่าเราใช่ไหมคะ
R2E2 เนี่ยคำว่า R2E2 เนี่ยจริงๆพันธุ์สายนี้มันมาจากฟลอริดา
มันจากฟลอริดาใช่เพราะว่าเดี๋ยวฉันไปเจอที่แอฟริกาก็จะมีพันธุ์ฟลอริดา
ซึ่งเป็นการทดลองใช่ไหมฮะ ครับ
มันเหมือน R2E2 เลยค่ะ
ครับ ออสเตรเลียเนี่ยไปนำพันธุ์นี้มาแต่ที่พันธุ์นี้มาแล้วก็มาพัฒนาที่ออสเตรเลีย
ค่ะ อื
แต่ที่พอพัฒนาเสร็จเนี่ยคำว่า
ม
R เนี่ยก็มาจาก row 2 row ที่แถวที่2
แถวที่สอง
R2E2 ก็ experimental ก็คือ
ก็คือทดลอง
การทดลอง อันที่2
ทดลองแถวที่สอง
ก็เลยมาตั้งชื่อ
ค่ะตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตมากในเมืองไทยก็คนก็ไอ้นั่นไปนะคะแล้วก็แต่มันหวานไม่หวาน
ครับ ครับ มันหวานไม่มาก
ไม่หวานจัด
ครับ
นะคะคนที่ไม่ชอบทานอะไรหวานจัดๆก็ใช้
เนื้อเขาจะแข็ง
R2E2 และเนื้อก็แข็งเสี้ยนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ ไม่ค่อยเยอะครับ
นะคะออกมาแต่ว่ากินลูกหนึ่งนี่กินกันทั้งครอบครัว
ครับ
ลูกใหญ่มาก
หลายบางที่เขาก็เรียกเป็น apple mango คือเป็นมะม่วงแอปเปิล
แอปเปิล mango หน้าตามันเหมือนแอปเปิลนะลูกมันเหมือนกันเลยทีนี้
ครับ เหมือนแอปเปิลเลยครับ จริงๆสายพันธุ์มะม่วงในโลกนี้มันมีอยู่สองแบบ
ค่ะ
แบบหนึ่งเป็นลูกกลมกับแบบเป็น shape ยาว
อ๋อ
แบบน้ำดอกไม้เราเนี่ย
ค่ะ
มันจะแบ่งออกเป็นสองส่วน
เป็นลีกับเชฟเนี่ยเลย
เป็นรีกับเป็น shape กลม
ทีนี้เท่ากับว่าตลาดเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกไหมว่าคนกินอย่างคนไทยเนี่ยคนไทยจะชอบไม่กินสไตล์เกาหลีหรือญี่ปุ่นแต่เราจะกินเป็นชิ้นๆแบบเมื่อกี้ที่เวลาหั่น
เนื่อง ครับ ครับไอ้นี่เนื่องจากทุกประเทศนี่มีมะม่วงเป็
เป็น common fruit เลย
นต้นไม้ที่มันมีทั้งหัวไร่ปลายนาประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมี70
ค่ะ
77จังหวัดนี่มีหมดทุกจังหวัดนะ
มีทุกจังหวัดเลยมะม่วงไม่มีใครไม่รู้จักมะม่วงไม่มีใครไม่ปลูกมะม่วง
มีทุกจังหวัด ครับ ยันทุกประเทศในรอบบ้านเราเนี่ยมีมะม่วงทั้งนั้นแล้ว
ใช่
แต่ละที่เนี่ยมีมะม่วงไม่ต่ำกว่า30-40 สายพันธุ์
อื
อย่าง แต่นี้มะม่วงที่จะมีไต่ลำดับขึ้นมามีชื่อเสียงได้ก็จะเป็นมะม่วงที่เป็นเขาเรียกพันธุ์เบาสามารถที่ขยายพันธุ์สามารถที่มีปริมาณเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำได้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็น
อืม
ขยายตลาดได้ไปโดยในตัว
ค่ะ
แต่ลักษณะของเนื้อแล้วก็ รสชาติแล้วก็ความหอมเนี่ย
ค่ะ
มันจะเป็นตัวกำหนด พฤติกรรมการบริโภคของผู้บริโภคด้วย
อืม
นะว่าถ้าสมมุติว่าสมัยก่อนเราคงได้ยินมะม่วงคาราบาวจากฟิลิปปินส์
ใช่ใช่ใช่
แต่ก่อนชื่อเสียงดัง
เค
แบบทั่วโลก
ยเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่ฟิลิปปินส์1 ปีเนี่ยนะคะเราไปเจอมะม่วงคาราบาว
ครับ ครับแต่มันเหม็นเหมือนขี้ไต้
ใช่แต่ว่าเขาไปทำไอ้เนี่ยทำอย่างเงี้ยค่ะไปทำมะม่วงแห้งอ่ะอบแห้งอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ครับ เขา processing ดีมากนะก็
processing เขาดีมากและ packaging เขาดีมากแล้วก็ไปทำไอศครีมมะม่วงส่งออก
ดีมาก ครับ ทำเพียวเล่ทำน้ำมะม่วงใช่ไหม
เนี่ยนะคะ ทำเพียว ทำน้ำมะม่วงเนี่ยนะคะ
แล้วก็ทำรสชาติเนี่ย จากรสชาติเดิมๆของตัวมะม่วงเองเนี่ยเขามันจัดจ้านแล้วเขามาทำเนี่ยยังคงรสชาติเดิมแต่มันอ่อนลง
ค่ะ
เวลาดื่มแล้วเรารู้สึกแบบว่าแบบอยากดื่มซ้ำใช่ไหม
ใช่เราแปลกใจไงว่าอุ้ยตายฟิลิปปินส์เนี่ยนะคะมะม่วงเนี่ยถ้าตอนสดเนี่ยไม่น่าทานเลย
ไม่น่าทานเลยครับ
กลิ่นมันชอบก้นแต่พอเวลาเขาแปรรูปไปเป็นไอศครีมขายดิบขายดีคนก็หิ้วใส่กล่องมาอะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นนะคะเราเริ่มกันวันนี้ว่าหยิบเรื่องมะม่วงเนี่ยเป็นผลไม้
อร่อยมาก ครับ
สามัญ
ครับ
ที่ทั่วโลกรู้จักเป็นผลไม้สามัญที่เชื่อมต่ออาเซียนได้นะเป็นมะม่วงดิโปรแมตได้นะคะ
แล้ว ครับ ง่ายๆเรามองดูเป็นพื้นๆเนี่ยง่ายๆแต่สามารถที่จะทำเป็น
เออ แต่
เชื่อมโยงระหว่างอาเซียนหรือ
ใช่ใช่
โลกสากลได้หมด
เฉพาะมะม่วงอย่างเดียวเนี่ยถ้าเมืองไทยจับมะม่วงให้ดี
ครับ
หลายหมื่นล้าน
ครับ
เราได้จะได้กำไรหลายหมื่นล้านจากประเทศเพื่อนบ้านเรานี่เองยังไม่พูดถึงเรื่องการส่งออกระยะไกลพักสักครู่นะคะเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องมะม่วง
ครับ
Asean กันว่า ดิฉันหยิบตัวอย่างของมะม่วงตัวเดียวจะชี้ให้ดูว่าประเทศไทยจะได้ประโยชน์จากอาเซียนผ่านมะม่วงตัวเดียวอย่างไรค่ะ